แจกตังค์นะโอ้โหรวยนิสัยรวยเป็นไงล่ะโอ้โถมีเงินนะมีถุงมีถังใครมีถุงก๊อบแก๊บก็มาเก็บเหรียญได้นะคะ <laughs> นิสัยรวยนะนิสัยรวย <laughs> โอ้รวยจริงแบบนี้ สวัสดีทุกท่านเลยวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนะและจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Springville นะคะเป็นเอ่อ map แนวครอบครัวนั่นเองนะทุกคนก็เป็น map ประมาณว่าพ่อแม่ลูกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็น map แนว roleplay นะคะหรือว่าอารมณ์แบบเล่นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรานะลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่าว่ามันเป็นเอ่อหมู่บ้านยังไงเล่นเป็นพ่อแม่ลูกยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Springville แล้วนะคะเป็นหมู่บ้านที่ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเป็นหมู่บ้านที่เอ่อดูดีนะก็ดูแบบว่ามีคนเล่นอยู่นะคะแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์เสียงดังมากๆเลยนะคะโอ้โห เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงนะคะแต่ที่รู้คือมันเป็นแนว roleplay นะคะเอ่อเดี๋ยวนะอันนี้ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย What that เดี๋ยวนะถอดทิ้งก่อนนะคะมันคือขนมปังฮอทดอกนะทุกคนทำไมอุ้ยเดี๋ยวนะเครื่องบินเป็นไรบ้าน่ะทำไมมันมีหลายชิ้นเหลือเกินนะคะเอาเก็บไว้ชิ้นเดียวก็พอ สามารถกินได้นะทุกคนเห็นไหม เออนะเนี่ยกินแบบนี้นะคะ เอออร่อยไปอีกนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงรู้สึกว่าเพื่อนเราบางคนนะคะมีพาหนะนะคะเป็นเครื่องบินโหเป็นรถสปอร์ตหรูหราข้างในมีคนนั่งอยู่ด้วยนะคะเอ้าไปแล้วโอ้โหรถหรูมากเลยทำไงอะอยากมีบ้างเดี๋ยวนะเอาฮอทดอกทิ้งก่อนเลยค่ะเดี๋ยวนะเออนี่ไงพวกพาหนะนะคะว้าวอย่าบอกนะว่าฟรีมันดูเหมือนว่ามันจะฟรีนะอ่ะลองดูเป็นอันนี้นะ เอาไว้เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เรารออ้าวนี่ไงว่าไป ว่าไปว่าไปโอ้โหรถแบบว่าเท่มากเลยนะทุกคนจะเห็นว่าหลังคารถนี่คือเป็นแบบโปร่งใสเลยนะคะเฮ้ยรถเท่มากทุกคนจะบอกว่าฟรีนะคะฟรีจริงๆไม่ต้องเสียตังค์เลยโอ้โหเป็นแบบที่ดีมากเนี่ยเราก็สามารถขี่รถมาตรงนี้ได้นะคะอันนี้เหมือนกับว่าเป็นเอ่อสวนน้ำป่ะ เอาลองดูนะคะ ไปดูกันดีกว่าโอ้โห สวยงาม ไม่มีคนเลยนะคะเนี่ยสวยงามจริงๆอ่ะลองนอนอ่ะนอนอาบแดดได้ด้วยนะคะตรงนี้เหมือนกับว่าเอ่อคล้ายๆว่าอะไรอ่ะเป็นชายหาดนะคะอุ้ยอันนี้อะไรเปิดได้ด้วย อุ้ย มีอะไรอ่ะ อุ้ยมีโค้ก สุดยอด อร่อยเหาะ อร่อยเลยนะคะแซ่บหลายแซ่บหลายของฟรี จะบอกว่าในแบบนี้ของฟรีเยอะเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นแล้วนะทุกคน อ่ะลุกดีกว่า รู้สึกว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เรากลับบ้านเรากันดีกว่าไหมทุกคนนะ นี่ค่ะมันจะมีแบบว่าไปบ้านเราด้วยนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะเอาลองไปบ้านเรากันดูไหมอ๋อ นี่ไงทำไงอะทำไมบ้านมีหลายแบบจัง บ้านหลังใหญ่ที่สุดนะ มี millionaire home นะ หลังละล้านแน่เลยอะทำไงอะบ้านก็ฟรีนะทุกคน ขนาดเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดนะในแบบนี้นะ นี่ค่ะบ้านเรากำลังก่อสร้างนะกำลังต่อเติมอยู่ โอ้โห นี่คือบ้านพี่นิวนะคะ มันใหญ่มากเลยนะทุกคน อ๋อ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่มีลูกศรอ่าได้แล้วนะคะ โอเค แสดงว่าเมื่อกี้บ้านยังไม่เสร็จ เอ่อ อันนี้คืออะไรเทดดี้เอาอยู่ข้างใน <laughs> เข้าบ้านไปก่อนดีกว่านะคะนี่ค่ะบ้านใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะคะเอาเข้าบ้านไปเลย เปิดประตูเข้าไป โอ้โหเอาปิดประตูก่อนนะยุงเข้านะคะเอาไม่ใช่ โอเค อ๋อปิดไฟเปิดไฟด้วยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำ ห้องนี้เป็นห้องเอ่อห้องนอน โอ้ยมีเก้าอี้เกมเมอร์ด้วยนะคะ นี่เป็นไงพิมพ์คอมดอกแดกดอกแดกดอกแดกโอ้โหสุดยอด แล้วก็จะมีเตียงนอนตรงนี้นะคะ ก็สามารถนอนได้นะคะ โอ้โห เป็นแบบที่ดูดีแล้วก็ฟรีนะคะ แล้วตรงนี้คือโรงรถเรานะคะ อ๋อโอเค บ้าน อุ้ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ทำไมท่ากระโดดเป็นแบบเนี้ย โอ้ยตีลังกาสองตลบ <laughs> โอเค พอก่อนนะคะ เออ คือแบบว่าท่ากระโดดฮามากเลย เดี๋ยวเรานะ เอาพาหนะออกมาก่อนดีกว่า เออมันจะมีแบบว่าเป็นม้าด้วยนะ ขี่ม้ากันไหมทุกคน โอเค ลองขี่ม้ากันดีกว่านะคะ เฮ้ย ขี่ม้าก็ได้นะคะ เออ <laughs> แต่ว่าม้าจะช้านิดนึงนะทุกคน ปกติม้าวิ่งไวไม่ใช่เหรอ ทำไมม้านี้มันดูช้าจัง มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เฮ้ยบ้านคนนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคนโหบ้านคนนี้คือแบบอลังการกว่าเราอีกโหสุดยอด เราสามารถเข้าไปในบ้านเพื่อนได้หรือไม่ เข้าไป เอาเข้ามาในบ้านเพื่อน <laughs> เอาได้ไงเพื่อน เพื่อนนั่งอยู่นี่นะ นั่งอยู่ดิเพื่อน เพื่อนกำลังทำอะไรอ่ะ เพื่อนจะบอกว่าเพื่อนรวยมากเลยอะเพื่อน เอาเถอะเพื่อน ขอเข้ามานั่งในบ้านได้ไหมอ่ะ ได้เลย เข้ามานั่งเลย เพราะว่านี่ไม่ใช่บ้านฉัน อ้าว แล้วบ้านใครล่ะเนี่ย โอ้โห จะบอกว่าเป็นบ้านที่ อ้าว บ้านหาย <laughs> เดี๋ยว สงสัยว่าเพื่อนออกจากแมปไปแล้วนะคะ บ้านเลยหายไปด้วยเลย โอเค เรากลับไปขี่ม้าดีกว่านะคะ ไปเลยนะทุกคน เอาเฮ้ยไปยังไง <laughs> ม้าติดอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอเป็นเอ่อขี่รถเหมือนเดิมดีกว่านะคะ นี่ เพราะว่าเราขี่รถมันจะไวกว่าทุกคนนะ รู้สึกว่าในแมปนี้นะคะจะมีแบบว่าการรับเลี้ยงเด็กด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้องไปเอาเด็กตรงไหนนะ โอ้โห คันนี้เท่มากเลยเพื่อนเรา เออจะบอกว่ามันสามารถแต่งรถได้ด้วยนะคะ แต่งสีรถนะคะอ๋อ สุด ยอดเลือกเอาเลยนะว่าจะเอาสีอะไรนะทุกคนนะมีลายด้วยนะคะมีลายให้เราใส่ด้วยแบบนี้โอ้โหเราก็ใส่ลายเข้าไปนะคะนี่ค่ะอ่ะเอาเป็นลายนี้ดีกว่านะลายแบบว่าลายสายฟ้านะคะโอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโรงเรียนกันก่อนดีกว่านะคะโรงเรียนของเรานี่คือโรงเรียนในหมู่บ้าน Springville นะคะ student นะคะนี่สถานะเราเป็นเอ่อนักเรียนแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในโรงเรียนแห่งนี้มีอะไรบ้างอันนี้คือห้องสอนภาษาอังกฤษนะคะสามารถเข้าไปได้เลยนะซึ่งก็เอ่อไม่มีครูแล้วก็ไม่มีนักเรียนนะคะส่วนด้านนี้นะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะโรงอาหารมาดูกันนะคะว้าวหยิบถาดอ๋อนี่คืออะไรไม่ใช่ถาดเหรอก็จะมีขนมปังฮอทดอกนะมีคุกกี้มีทาโก้มีโซดามีพิซซ่านะคะแบบนี้นะคะสามารถหยิบมากินได้ตามใจเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าของโรงเรียนนะคะอันนี้คือห้องสอนคณิตศาสตร์นะคะมีเครื่องคิดเลขแปะอยู่หน้าห้องด้วย สุดยอดอ้าวก็เหมือนเดิมนะไม่มีนักเรียนแล้วก็ไม่มีครูนะคะอันนี้เป็นห้องวิทยาศาสตร์นะทุกคนเนี่ยห้องวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงอื่นกันดีกว่านะทุกคนนะโอเคนั่งผิดฝั่งคนขับฝั่งนี้ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงอื่นกันดีกว่ามีอะไรให้เราสำรวจบ้างอันนี้คือเอ่อปั๊มน้ำมันนะคะก็แวะเติมน้ำมันสักหน่อยอ่าโอเคจะว่าไปแมปนี้นะคะโอ้โหฟรีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ยไม่มีอะไรที่เสียตังค์เลยก็ว่าได้นะในแบบนี้อันนี้เป็นการขี่เฮลิคอปเตอร์นะทุกคนตรงนี้นะนี่ค่ะเอาเฮลิคอปเตอร์ออกมาแบบนี้แล้วก็สามารถขี่ขึ้นไปได้แต่ว่าพี่นิวยังไม่ขี่นะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋ออิโมจิเหรอดูก่อนนะคะอะไรอ่ะอ๋อเป็นท่าทาง <laughs> What that เดี๋ยวนะอ๋อเป็นท่าทางแบบว่าการเต้นนะคะแจกตังค์นะคะโอ้โหรวยนิสัยรวยเป็นไงล่ะโอ้โถมีเงินนะมีถุงมีถังใครมีถุงก๊อบแก๊บก็มาเก็บเหรียญได้นะคะ <laughs> นิสัยรวยนะนิสัยรวย <laughs> โอ้รวยจริงแบบนี้เออเข้ามาแล้วก็รวยเลยนะคะจะบอกว่าเป็นแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบทุกอย่างมันดูฟรีหมดเลยนะคะแต่เป็นการฟรีที่แบบว่าดูรวยอ่ะทุกคนอ่าอันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะมีตุ๊กตาหมีนะคะทุกคนคืออะไรอ่ะอ๋อสวมบทบาทเป็นพ่อก็ได้นะคะตอนเนี้ยเห็นไหมว่าตอนนี้เราเป็นพ่อนะคะอ๋อน่ารักดีนะทุกคนอันนี้ก็เอ่อสวมบทบาทเป็นอ้าวเป็นเด็ก <laughs> นี่ไงเป็นเด็กนะคะอ๋อโอเค อันนี้ก็สวมบทบาทเป็นแม่นะคะ นี่จะมีคำว่าแม่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เราสามารถเป็นได้ทั้งเอ่อพ่อนะคะ เนี่ยเป็นได้ทั้งพ่อ อันนี้คือพ่อนะอ่ะพ่อนะ แล้วก็เป็นแม่ได้นะคะ จะสังเกตว่าพ่อตัวโตมาก เป็นแม่เป็นแม่ เป็นแม่ก็ตัวโตเหมือนกันนะคะ นี่เป็นแม่ แล้วก็เป็นลูกนะ เออ แม่คนเดียวกัน เป็นได้ถึงพ่อแม่ลูกนะคะ สุดยอดเลยแบบนี้ ว้าว ตรงนี้มีแบบว่าร้านขายของเด็กด้วยนะคะ ฟรีนะทุกคนนี่ ขนาดกระบอกนมนะคะ ขวดนมไม่ใช่กระบอกนม <laughs> ขวดนมยังฟรีนะคะ อ๋อ นี่ไงเด็ก เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่เด็กดิมัน เดี๋ยวนะ นี่มันหมา เดี๋ยวนะ อันนี้หมาเหรอ อันนี้แมวนะคะ เดี๋ยวนะ ขออุ้มแมวดีกว่า เพราะว่าพี่นิวทาสแมวนะคะ ปกติมันต้องเลี้ยงเด็กไม่ใช่เหรอ อันนี้กลายเป็นว่าเรามาเลี้ยงแมวนะคะ แต่แมวกับหมานี่คือหน้าเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้หมานะ อันนี้หมานะ ส่วนนี้แมวนะคะ หน้าไม่ได้ต่างกันเลย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนแบบคือแบบฮามากเลยนะ งงมากว่า ตอนแรกนึกว่าเด็กทารกนะคะ กลายเป็นว่าเป็นหมาเป็นแมวนะทุกคน เออ งงดี ก็ละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเข้ามาเล่นในแมป Springville นะคะ ซึ่งเป็นชื่อหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่เราก้าวเข้ามาเนี่ย เราก็รวยแล้วนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุกอย่างคือฟรีหมด แต่เป็นการฟรีแบบที่แบบรวยอะทุกคนนะ เช่นแจกตังแจกรถแจกบ้านราคาสิบล้านนะคะ มีม้าให้ขี่ มีแมวมีหมาให้เลี้ยงฟรีๆ <laughs> คือแบบว่ามันมันดูดีมากเลยนะทุกคน เออ ถ้าเกิดใครชอบแมปของฟรีแบบนี้แนะนำเลยนะคะ แมป Springville นะคะ จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตานะคะ ไม่ต้องถูกหวยก็รวยได้ โอเค วันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พร้อมกับเจ้าแมวนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเล่นแบบ roleplay หมู่บ้านแบบนี้แนะนำแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บๆจ้า นี่ตรงนี้ล้างรถนะทุกคนมาดูกัน อ่า เข้าไปเลยนะคะ เฮ้ย มันล้างได้จริง โอ้เอาเฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว เพื่อนสองคนนั่นคือจะมาชนเราเพื่อ เนี่ยมันล้างได้จริงนะคะ เอ่อ ตอนนี้รถพี่นิวไม่สามารถออกไปจากตรงนี้ได้ โอ้ยไม่ออก <laughs>